ชาวเน็ตเชียร์นางเอกคนนี้ เหมาะเสียบแทนกบสุวนันท์ลงเพลิงกินรี สืบเนื่องจากข่าวสุดน่าเสียดายที่นางเอกตัวแม่อย่างสาวกบ ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าไม่ได้เล่นละครเรื่องเพลิงกินรีแล้ว เพราะสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เสี่ยงกับเธอที่ต้องเลี้ยงลูกสองคนด้วยตัวเอง ซึ่งหลังการถอนตัวของสาวกบ ชาวเน็ตก็ออกมาแคสติ้งนางเอกที่อยากให้มารับบทนี้แทน ปรากฏว่ามีรายชื่อนางเอกตัวแม่มากฝีมือ อาทินุ่นวรนุช จอยศิริลักษณ์ อัมพัชราภา แอนซิเรียม เจี๊ยบโสภิตนภาเป็นต้น แต่ดูเหมือนคนที่ชาวเน็ตส่งเสียงเชียร์มากที่สุด เห็นจะเป็นป๊อก ปิยธิดา โดยมองว่าสาวป๊อกมีบุคลิกที่เหมาะสม กับบทกินรีตัวเอกของเรื่องนี้ และอยากเห็นป๊อกมาร่วมงานกับหนุ่มศรรามอีกครั้ง หลังเคยร่วมงานกันมาแล้วในละครบังเกิดเกล้าอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้ว เสียงเชียร์จะลอยลมไปจนถึงหูดาราวิดีโอและช่อง7หรือไม่นั้น ซึ่งมีความคืบหน้าอย่างไร จะรายงานให้ทราบทันทีค่ะ